วันนี้เฮียพามากินโจ๊กกบครับ แต่ก่อนจะกินโจ๊กกบเฮียกินน้ำมะพร้าวก่อนครับ น้ำมะพร้าวยี่ห้ออะไรเฮีย
สยาม
สยามโคโค่ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ เดี๋ยวรอโจ๊กกบกันนะจ๊ะ
แต่เขา20
ไม่ถึง
ก็ 19 นะ งั้นก็ให้50อ๋อ no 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 thank you ไม่เอา คุยเอา
อันนี้จะนะ อันนี้เป็นกบอบหม้อดินนะครับ อบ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 นะครับ ส่วนอันนี้นะเป็นโจ๊กนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าโจ๊กกบนะคะ ก็คือโจ๊กหม้อดินหนึ่งหม้อนะคะ กับกบอบหม้อดินหนึ่งหม้อนะคะแล้วก็รวมกันนะคะ เป็นโจ๊กกบนะคะ
ส่วนในหม้อนี้เรามีทั้งหมด3ตัวนะครับกบ3ตัว
ก็เลย
เป็นกบเพศผู้ผสมกบเพศเมีย
กบเพศผู้ผสมกบเพศเมีย
รู้ได้ไง
กบสามตัวนะคะ มันก็ต้องลองอบอบอบ
แล้วก็ตัวกำลังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์พอดี ดูจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แล้ว
อุ้ย ส่วนผสมข้างในน่าจะมีอะไรบ้างเฮีย
ตอนนี้เรามีนะครับ
มีกบครับ
มีกบแน่นอนมีกบ มีต้นหอมแล้วก็มีพริกแห้งส่วนน้ำนี่น่าจะเป็นน้ำมันหอยผสมกับ
น้ำมันงา
น้ำมันงาแล้วก็
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำแล้วไม่แน่นอนก็คือ
ชูรส
ไม่ใช่อันนี้ไง
<laughs>
อะไรอ่ะเต้าเจี้ยวน่ะ
โหเสียเลยนะเจ๊ชูรส
เต้าเจี้ยว
ชูรสแน่นอนต้องใส่
<laughs> มา
ให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนว่าร้านนี้คึกคักจริงๆ
ร้านนี้แบบ คนเยอะมาก
เฮ้ยไม่เอาไม่เอานิดเดียว
ให้คุณวิน
เออนี่เยอะนะเนี่ย
อ้าว ให้พนักงานตักฮะแอดมินแอดมินแอดมินช่อง เอามาทำงาน
เราต้องราดน้ำดำเลย
แอดมินทำงานหน่อย
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับวิธีการกินก็คือ1ต้องราดน้ำดำก่อน
เพราะเราดูตัวข้างๆมาครับเขาราดน้ำดำ
ลาดเยอะจังเลยอ่ะ
น้ำดำเสร็จแล้วเอาคุณเอากบ
เอากบเท่าไหร่ก็ได้
ตัวเมีย ผสมกลัวตัวผู้ เมียผสมตัวผู้วาง ลงไป แล้วก็เริ่มคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
แล้วเดี๋ยว คลุกให้เข้ากัน
ดูสิว่า
น่าจะเค็ม
มันก็น่าจะคล้ายๆกับเวลาเรากินซอสแม็กกี้ผสมกับ เอ่อ นอซอสแม็กกี้ผสมกับโจ๊กอะ ลองเจอ
ให้เฮียชิมก่อน บอสชิมบอส Delicious
รสชาติดี ไม่ได้กลิ่นกบ
แต่ได้กินแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะลองชิมกบ ลองชิมเนื้อกบนิดนึง นี่นะเนื้อกบ เดี๋ยวลองชิมสิ
กบสดไหม เหมือนถูกฆ่าตายเมื่อสักครู่
เนื้อกบกำลังดีเลยอ่ะ มีความเต่ง แล้วก็ ไม่นุ่มจนเกินไป มีความกรุบกริบ กรุบกริบ
กบน่าจะออกกำลังกายเนี่ย
แล้วก็ยังมีกล้ามเนื้ออยู่อ่ะ มันยังมีกล้ามเนื้อของกบอยู่ทำให้ไม่นุ่มจนเกินไปมีนุ่มผสม กับการเคี้ยวให้เราได้มีรสชาติอรรถรสในการกิน สุดยอดครับ
สุดยอดครับ เป็นไงคุณวิน
ก็เหมือนเนื้อไก่นะ
เหมือนไก่
ใช่ ไก่ผสมจระเข้เนาะ
ไก่ผสมจระเข้
อร่อยดีครับ ก็แปลกดี
ไหนตอนแรกว่าไม่กิน ตอนแรกเขาบอกว่าไม่กินค่ะ เขาบอกว่าไม่กิน
มันแพ้ไงเลย
อันนี้ทุกคนไม่กินค่ะ
กินแต่ซอส
กินมาแล้ว
เป็นไงบ้างคะคุณอิง
เหมือนเนื้อไก่ตัวเมีย
เหมือนนกไก่ตัวเมีย
แยกกับตัวผู้ตัวเมีย
เหนียวดี
อ้าม
โต๊ะข้างๆเด็กแยก ประมาณแบบ
เฮ้ยอร่อยจริงเฮียอร่อยมาก อือหือ เออกบก็อร่อยนะ เนื้อเป็น
อันนี้ดีกว่าข้าวมันไก่
โหนุ่มนุ่ม ยอด
คนเวียดนามก็เยอะเหมือนกันนะ
เขาก็มีตะเกียบให้ทำไมเราไม่ใส่
อ้าว ไม่มัน
มันไม่มัน
น้ำไม่อร่อยอ่ะน้ำเนี่ย แก้ของเก็บ
เพราะเราเห็นโต๊ะข้างๆเขาใช้มือไง ไอวี่กินอร่อยแล้ว
จะแอบกินแต่กบไปอ่ะต้องกินอันนี้เยอะ มันก็ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่แล้วล่ะ
ยูจะเอาพริกมาใส่
เอ้าก็มันง่ายต่อที่เราจะคีบออกเด่น
ใช่แต่ว่ามันเป็นน้ำเยอะไปไง ถ้าใส่น้ำซอสเยอะไปในข้าวมันจะแบบข้าวมันจะไม่มีความเป็นโจ๊กอ่ะ
นี่ไง
ก็เติมข้าวไปเลยสิคะ
เออ
เออ มันจะเค็ม
อืมอร่อย น้ำมันหอยมีแน่นอน หอยซิน
ไอ้ที่มันเป็นลูกอันนั้น
หืม ต้องมีทุกร้าน ไม่งั้นไม่ได้
เซตนี้นะ ข้าว กับกบนะ ทั้งหมด19ดอลลาร์ สิงคโปร์ดอลลาร์ ก็ประมาณ500บาทไทย
เกือบ600อ่ะ
เออ
ไม่ เออ
แล้วก็ น้ำเมื่อกี้ที่สั่งน้ำเปล่า2โคโค่นัท2ก็จ่ายไปอีก11ดอลลาร์ มื้อนี้เป็นเท่าไหร่
240เออเออ
ก็ประมาณ700กว่าบาทเกือบ800บาทอ่ะทุกคน
กินได้สี่คน
กินได้4คน
ตกคนละ
ไม่รู้ไปเคี้ยวเองขี้เกียจคิด ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ขึ้นให้ตรงนี้
ไม่ขึ้นหรอกขี้เกียจ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่อง Ivy ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย